สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ จะมาให้ดูปลูก ปลูกกล้วย ในบ้าน ปลูกกล้วยในบ้าน มันหนาวมากเลย อยู่อเมริกา ต้องเอาเข้าบ้าน กล้วยนี้เอามาจากเมืองไทย มาจากอุดร งามหลายเด้อ นี่ก็ต้นบักนาว ต้นบักนาวนี่ก็เอาเข้าบ้าน ทุกปีก็ได้ลูกใหญ่ เขาเอิ้นมะนาวอีหยังนอ มะนาวเหลืองใหญ่ลูก ลูกเขาเบลอเบลา ผักเผือกทุกอย่างเข้าบ้าน ไม่ได้อัปเดตนานแล้วค่ะ สิอยู่ในบ้านยังสวยเลย งามหลายต้นกล้วยนี่ กล้วยน้ำว้าของไทยแท้เด้อ คิดถึงบ้าน เอาต้นกล้วยมาปลูก งามแต่แต่นะคะ มีสองต้นในกระถาง อันนี้ก็ผักแพรวเด้อค่ะ ผักแพรวนี่งามบ่ผักแพรว ผักแพรวกำลังเพาะต้นกล้าใหม่อยู่ เดี๋ยววันหลังอัปเดตให้ดูนะคะเด้อ อัปเดตนี่ดูก่อน นี่ก็น่าผักแพรวนึง ผักแพรวอยู่ในบ้านก็งามเด้อ อยู่ในบ้านก็ได้กินอยู่ ถ้าออกไปข้างนอกก็หนาวค่ะ บักต้นมะนาวนั่น ต้นแม่เขาที่มันออกลูกนั่น นี่ต้นลูกเขา แล้วเขาในบ้านก็ โอเค ก็บ่มีอีหยังหลายนี่ก็มาอัปเดต ต้นกล้วยสวยๆให้ดู ก็ยังไม่ได้กินผล ปลูกมาแล้ว ปีนี้ปีที่สามจะเข้าปีที่สี่ เขาขึ้นมาเยอะแต่เขาก็ตายไปหน่อย ก็สูงอยู่นะคะนี่ นี่ท่วมหัวเลยนะนี่ ท่วมหัวคนเลย ขอบคุณนะคะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้สาวอุดร นี่งาม This lemon tree and banana tree.
ขอบคุณค่ะที่ติดตามนี่ก็ต้นมะกรูดน้อยๆนี่จะสิได้อยู่ได้กิน อยู่อเมริกาก็ลำบากค่ะ หาอยู่หากินยาก อันนี้ก็ต้นมะนาวน้อย มะนาวกิ่งเขาฉับปักชำมันขึ้นดอกเลยนี่จังหน่อยก็ขึ้น เดี๋ยววันหลังอัปเดตให้ดูใหม่เนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ต้นกล้วยอุดร คนไม่มีมันก็สะออนเนาะ อยู่บ้านเฮาบ่อืดว่ะ อยู่นี่ต้นกล้วยสองต้นก็ดีใจหลาย พวกเจ้าก็ เออ ขอบคุณค่ะ